มาได้หมดโมบนฝาดเขาคันเดียวแล้วโมบนขาดได้ยินเสียงถามต่อเปล่าฮัลโหลข้างหลังข้างหลังไฟเราเลยข้างหลังไฟเราเลยมันมันเอิ่มก็บอกด่ารอลองมาวาง E.M.P. หลังไฟเราเนี่ยโมอยู่ข้างหลังเราเนี่ยถ่ายขึ้นไปถ่ายขึ้นไปถ่ายขึ้นไปมันเล่นได้ไหมาฟมวาง E.M.P. หลังไฟเราเนาะเว้ยไปจชนมาได้ปะมาชนเลยได้ปะมามาชนเลยเอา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 เลยเลยเอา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 เลยทุกคนยเอาเลยเอาเลยเอาเลาเลยเอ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 าเลยเาแล้วอ้าเลยเาเลยเอาเลางล่างลยเอาเ มึงกอกลเหมือนเด้กอกลเ่มอนด้ลุกไว้หวไหวไหไหวไหไม่มีเียหรอการเียไรสารไม่มีเียหรอกวางแหลังมาไอเขวางหลังาาเขาวางหลัง้าเราเพื่นจไห้ว่าพวกเราหรือเปล่าวางแล้ววางแล้วเลขนี้งนี้บวกเลขเพื่อนลงแล้วลงในวงนี้ไม่มีใครพังใช่ไหมไม่มีใครพังไหนลงไหนตาดีเพื่อนเขาล่วงแล้ว่วงล่วเขาล่วงลวเขาล่วงเขาล่วงเขาล่วงเขาลงกันแล้วมึงลง่างคนเขาไไเข

รอกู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 ไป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 ขึ้นไม่ได้เพื่อนฝั่งบ้านเพื่อนเราปักกันไหมวะในไฟเพื่อนแค่ตรงนี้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 ขานาดเพื่อนเออมึตงต้องไปเอาของกู